คลิปก่อนผมพูดถึงข้อดีในเรื่องของส่วนผสมหรือความเข้มข้นของปุ๋ยผงเดอะฮีโร่ไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาพูดข้อดีอีกข้อหนึ่งที่มันเหมาะสมว่าทำไมเดอะฮีโร่เนี่ยมันเป็นสินค้าที่สมควรเอามาใช้ทำการตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยากจะมีธุรกิจออนไลน์ ก็เพราะว่าเดอะฮีโร่นะฮะเป็นปุ๋ยผง นี่ครับ เป็นปุ๋ยผงไม่ใช่น้ำ เมื่อมันไม่ใช่น้ำแสดงว่าพอเวลาเราจัดส่งง่ายไหมครับ จัดส่งง่ายน้ำหนักเบานะฮะเนี่ยผมใช้กล่องแค่นี้ เพื่อนๆเห็นไหม อ่ะถ้าเพื่อนๆไม่เห็นภาพนี่กล่องแค่นี้ นะครับ เล็กกว่าฝ่ามือนิดหน่อย นะครับ แค่นี้ก็ใส่ได้หลายชิ้นแล้วนะครับ เนี่ยฮะจะใส่เป็นซองก็ได้เนี่ยใส่ได้หลายชิ้นเลยเห็นไหม เนี่ย พอเราใส่แบบนี้แสดงว่าการจัดส่งมันง่ายน้ำหนักเบาค่าจัดส่งมันก็เลยถูกที่สำคัญกว่านั้นก็คือมันสามารถจัดส่งไปต่างประเทศได้ด้วยเพราะมันเป็นผงมันไม่ใช่แบบชนิดน้ำอย่างที่สองครับนั่นก็คือพอเวลาเราส่งอ่ะเราไม่ต้องกลัวแตกเลยฮะ เพราะว่ามันเป็นผงไง เนี่ยมันเป็นผงพอมันเป็นผงไม่ต้องกลัวแตกไม่ต้องกลัวแบบน้ำไหลน้ำซึมอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนะครับน้ำหนักเบาขนส่งง่ายค่าจัดส่งก็จะถูกส่งไปต่างประเทศได้เรื่องของการแตกหักไม่มีมันจะเคลี้ยงยังไงล่ะอะถ้าขนส่งเคลี้ยงลงมาจากชั้น10ชั้น20มันก็ไม่แตกมันก็ไม่พังนะครับนี่ฮะเนี่ยคือข้อดีของปุ๋ยเดอะฮีโร่นอกจากที่ว่ามันจัดส่งขนส่งได้ดีแล้วทำการตลาดง่ายแล้วเนี่ยพอเราไปใช้1ซองสามารถผสมน้ำได้ 1,000 ลิตรแล้วฉีดพ่นต้นไม้ทั่วไปถ้าเกิดเป็นพวกผักสวนครัวที่มีอายุสั้นผสมได้ 1,600 ลิตรเยอะมากนะครับเพื่อนๆเห็นช้อนที่อยู่ข้างหลังไหม1ช้อนตวงเนี่ย1ช้อนตวงแบบปาดนะฮะผสมน้ำได้20 ลิตรถ้าเป็นผัก1ช้อนตวงผสมน้ำได้32 ลิตรแล้วฉีดพ่นมันเข้มข้นมากๆสำหรับใครที่อยากจะเอาไปใช้กับปุ๋ยน้ำนะฮะเราสามารถที่จะลดปริมาณปุ๋ยน้ำได้ครึ่งหนึ่ง ลดราคาเราได้ลดราคาให้พี่น้องเกษตรกรได้เราทำการตลาดง่ายจัดส่งได้ทั่วไทยและทั่วโลกด้วยความที่มันน้ำหนักเบาและแตกหักยากมากๆจนแบบชนิดที่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่มันจะแตกหัก อันเกิดจากการขนส่งถามถึงกำไรล่ะเฮ้ยกำไรเหมาะ นะครับถ้าเกิดเราเป็นสมาชิก1กล่องเนี่ยราคาก็ไม่ถึง 6,000 มีทั้งหมดเนี่ยคือ10ซองนะครับซองละ10กรัมผสมน้ำได้ทั้งหมดนะครับ1กล่องนะผสมน้ำได้ทั้งหมด 10,000 ลิตรต่อ1กล่องคิดแล้วเนี่ยตกลิตรละประมาณไม่ถึงบาทกล่องเนี้ยผสมได้ 10,000 ลิตรเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะขายปลีกก็ได้เหมือนกันเนี่ย เนี่ย1ซอง ก็ขายไปดีครับ700 800แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งราคาเลยครับกำไรส่วนต่างเพื่อนๆก็เก็บไว้และที่สำคัญคือ The Hero เนี่ยมันคือสินค้าของจอห์นคอยใช่ไหมซึ่งเป็นธุรกิจเครือข่ายคำว่าธุรกิจเครือข่ายทุกชิ้นสินค้าทุกชิ้นมันมีคะแนนแล้วคะแนนเหล่านี้มันเอาไว้ปันผลตามแผนการตลาดของจอห์นคอยได้อีกด้วยเราก็จะได้มีเงินปันผลเป็นค่าคอมมิชชั่นจากการบริโภคจากการขายสินค้ายุคนี้มันยุคก้าวไกลไปหลายขั้นแล้วครับจะเอาเพียงแค่กำไรขายต่อเป็นรายชิ้นมันเล็กน้อยครับเล็กน้อยมากๆเชื่อไหมครับว่าณตอนนี้เนี่ยที่ผมได้กำไรหรือว่าทำรายได้ในด้านของปุ๋ยของผมนะไม่ใช่กำไรจากการขายรายชิ้นนะฮะแต่เป็นค่าคอมมิชชั่นค่าคอมมิชชั่นที่ให้ผมได้อย่างต่อเนื่องยิ่งผมมีทีมงานเยอะค่าคอมมิชชั่นของผมก็จะมีมากขึ้น ผมอ่ะไม่ใช่นักขายเดียวนะฮะแต่ผมสามารถที่จะเป็นนักสร้างองค์กรได้สร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้กลายมาเป็นผู้ประกอบการและสามารถที่จะเป็น CEO ได้ CEO ในทีมงานของผมเองผมมีกำไรจากการค้าปลีกและยังมีกำไรจากค่าคอมมิชชั่นด้วยอันนี้คือความคุ้มค่าซึ่งเราจะต้องพูดเป็นอีกคลิปวิดีโอหนึ่งอีกเป็นเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องแผนการตลาดของจอห์นคอยแต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมอยากเล่าให้ฟังว่ามันง่ายมันจะส่งง่ายมากๆส่งได้ทั่วไทยทั่วโลกแล้วก็ใช้ราคาในการจัดส่งก็น้อยความเสี่ยงในการจัดส่งก็น้อยเนี่ยเขวี้ยงลงไปแบบนี้ยังไม่แตกเลยเพราะมันเป็นปุ๋ยผงและเมื่อพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ก็สามารถลดปริมาณการใช้ปุ๋ยของเขาได้1ซอง ผสมน้ำได้ 1,000 ลิตรฉีดพ่นได้กี่ไร่ล่ะลองคำนวณดูสิแค่นี้ก็คุ้มไม่ไหวแล้วครับนี่คืออีกหนึ่งข้อดีของปุ๋ยเดอะฮีโร่ข้อเสียอย่างเดียวเลยครับของเดอะฮีโร่นั่นคือห้ามเบิ้ลห้ามตวงเบิ้ลห้ามตวงเกินเพราะมันเป็นปุ๋ยที่เข้มข้นมากๆมีพี่น้องเกษตรกรหลายคนมือหนักครับกลัวว่าจะไม่ได้ผลกลัวว่าจะน้อยเกินไปใส่เบิ้ลครับผลปรากฏว่าใบไหม้เพราะว่าปุ๋ยมันมากเกินไปอะไรที่มันเข้มข้นเราต้องเป๊ะๆซะหน่อยนะครับผมบอกว่า1ช้อนตวงแบบปาดก็คือ1ช้อนตวงแบบปาดไม่พูนไม่เบิ้ลไม่มือหนักไม่เอาถ้าไม่งั้นมันก็เสียคอนเซปต์ดิปุ๋ยเดอะฮีโร่มันคือปุ๋ยหัวกะทิแบบปุ๋ยผงชนิดเข้มข้นสูงเพราะฉะนั้นจะเบิ้ลไม่ได้เบิ้ลปุ๊บใบไหม้ทันทีนี่คือข้อเสียเดียวของปุ๋ยเดอะฮีโร่ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่สนใจปุ๋ยเดอะฮีโร่นะครับก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ